ก็เป็นตลาดที่ เราได้ ค้าขาย ก็ก็ได้ มา ค้าขายก็เป็น ของใช้ของกินของ ที่ระลึก ต่างๆ ขาย ก็มีเยอะที่ <coughs> สิบโมงเพิ่งเปิดร้านอันนี้ก็สิบโมงแล้ว สิบโมง เปิดร้าน เปิดร้านช้า ไม่ได้รีบร้อนรีบเร่งในการที่จะ ค้าขาย ด้วย ตลาด มี ขายของที่ระลึก ที่ระลึก หลากหลาย หลากหลายสิ่งใช้ หลากหลายของใช้
สวัสดีค่ะ
เออสวัสดีครับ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  museum museum